ปั่นลูกชิ้นกันค่ะ เนื้อลูกชิ้นเนียนเลยนะคะ ลูกชิ้นหมูเด้งๆทำเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งอยู่ไทยและก็อยู่ทางประเทศและก็ทั่วทั่วโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะพามาทำลูกชิ้นหมูเด้งๆทานเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ พร้อมกับวิธีทำจังไดให้ลูกชิ้นเด้งดีนะคะ มื้อนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแม่เหมียวจะให้ในคลิปนี้เลยนะคะ แบบละเอียดนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆคนใดที่เวลาทำลูกชิ้นแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับว่าลูกชิ้นเด้งไม่ดี หรือว่าเนื้อลูกชิ้นที่ ที่จะเป็นยุ่ยๆนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีเทคนิคให้นะคะ ในขั้นตอนการที่ทำให้ลูกชิ้นเด้งดีนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อย แต่แม่เหมียวจะพยายามให้ ละเอียดที่สุดนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนะคะแม่เหมียวจะให้เบิ่งก่อนค่ะว่าส่วนผสมของแม่เหมียวมื้อนี้มีอหย่างแน่นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดในวันนี้แม่เหมียวเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ามีหยังแน่เลยนะคะ ทั้งหมดนี้คือส่วนผสมนะคะ ที่แม่เหมียวใส่ในมื้อนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะทำ เอ่อ เนื้อหมูสับนี่หกถุงนะคะ แต่ละถุงนี้มีปริมาณสี่ร้อยกรัมนะคะก็เท่ากับว่าอยู่นี่เป็นสอง สองกิโล สองกิโลสี่ขีดนะคะ มื้อนี้ที่แม่เหมียวทำนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็มีอันนี้พริกไทยป่นนะคะพริกไทยขาวพริกไทยป่นแล้วก็มีผงฟูนะคะ ผงฟูที่ใส่ทำเค้กทำขนมนี่แหละจ้ะแล้วก็ตัวนี้มีแป้งมันนะคะ มีแป้งมัน แล้วก็ตัวนี้มีเป็นกระเทียมกีบนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกระเทียมผงสามารถใช้ได้เลย แต่พอดีของแม่เหมียวมีนิดเดียวย่านบ่พอก็เลยเอากระเทียมกีบมาป่นนำนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ตัวนี้มีเกลือนะคะ เราต้องใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ลูกชิ้นเขามีรสชาตินะคะ แล้วก็มีชูรสแล้วก็รสดีนะคะรสดีหมู แล้วก็มี น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี น้ำแข็งนะคะ แล้วก็แม่เหมียวเพิ่มให้นิดนึงก็คือมีซีอิ๊วขาวนะคะ เพิ่มให้ลูกชิ้นเรามีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้สำหรับสูตรของแม่เหมียวทำเองนะคะทำทานเอง เพื่อนๆสามารถปรับปรุงแล้วก็ไม่ใส่อะไรก็ได้ถ้าไม่ชอบนะคะ อันนี้เป็นสูตรของแม่เหมียวจะให้ในวันนี้จ้ะ เอาค่ะ หลังจากที่ เบิ้งเครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่เหมียวจะพาเข้าสู่ขั้นตอนการปั้นลูกชิ้นเลยค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวจะพามาเข้าสู่ขั้นตอนการปั้นลูกชิ้นเลยนะคะ อันดับแรกนะคะแม่เหมียวจะใส่หมูลงไปก่อน หมูหนึ่งถุงนี่ มีปริมาณสี่ร้อยกรัมแม่เหมียวจะใส่หนึ่งถุงครึ่งนะคะ เท่ากับว่าเป็นหกร้อยกรัมนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นแม่เหมียวเล็กนะคะ จะใส่ทีละสองแพ็คไม่ได้แม่เหมียวจะแบ่งครึ่งนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งแพ็คนะคะ แม่เหมียวลืมบอกไปว่าหมูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ช่องฟิตไว้สามารถเอาออกมาว่างไว้โดยการมีน้ำแข็งนิดหน่อยได้นะคะ แต่ถ้าใครซื้อมาแล้วทำเลยก็ได้ค่ะ เราก็ใช้น้ำแข็งช่วยได้อีกนะคะ แต่ถ้ามันเป็นก้อนๆมีน้ำแข็งแบบนี้น้ำได้ยิ่งดีค่ะ เวลาเราไปปั่นเราก็จังบ่ค่อยได้ใส่น้ำแข็งเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้หมดนะ ไม่ต้องว่าเอ้ยทำไมหมูเราไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ ได้คือกันจ้ะ นี่ค่ะตอนนี้แม่เหมียวเอาหมูใส่ในโถก่อนนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้เอาหมูใส่โถเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นแม่เหมียวเอากระเทียมลงเลยค่ะ กระเทียมนี้ตามชอบเลยนะคะ พริกไทยแม่เหมียวใส่โถละหนึ่งช้อนชาแล้วกันค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือใส่แค่นิดเดียวก็พอผงฟูนะคะแม่เหมียวใส่โถละช้อนนะคะ แป้งมันนะคะ แป้งมันแม่เหมียวใส่โถละสองช้อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบน้อยกว่านี้สามารถปรับลดลงได้นะคะ รสดีแม่เหมียวใส่โถละช้อนนะคะ ช้อนชานะคะ ชูรสนะคะแม่เหมียวก็ใส่โถละช้อนนะคะ เกลือนะคะแม่เหมียวใส่แค่ครึ่งนะคะ ใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเค็มไปนะคะ น้ำตาลนะคะแม่เหมียวใส่โถละช้อนชานะคะ ในขั้นตอนการปั่นนะคะ อันนี้เป็นวิธีช่วยให้ลูกชิ้นหมูเราเด้งดีอีกอีกขั้นตอนแรกนะคะ คือน้ำแข็งเย็นๆแบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าหมูของใครเนี่ยบ่ได้แช่แข็งไว้นะคะ เป็นเนื้อล้วนๆเลยยิ่งต้องใช้น้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ ในนี่ของแม่เหมียวมีน้ำแข็งอยู่แม่เหมียวจะยังบ่ใส่เยอะนะคะแม่เหมียวจะใส่แค่นิดหน่อยไปก่อนนะคะ เวลาเฮาปั่นถ้าเกิดเนื้อหมูเฮาแน่นเกินไปเฮาค่อยเติมไปเรื่อยๆได้จ้ะ จากนั้นแม่เหมียวเติมกลิ่นเติมรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะแม่เหมียวใส่โถละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จในขั้นตอนการปรุงเครื่องแล้วปิดฝาได้เลยค่ะ อาจจะมีเสียงดังแน่ได้จ้ะเดี๋ยวแม่เหมียวปั่นให้เบิ่งเลยนะคะอาจจะมีเสียงดังในจังหวะนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นบ่ค่ะว่าตอนนี้น่ะ หมูนี่ของแม่เหมียวมีความแน่นเกินไปนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวจะเติมน้ำเย็นลงไปอีกนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ค่อยๆเติมนะคะค่อยๆเติมไปทีละหน่อยนะคะเดี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเราจะ เหลวเกินไปนะคะแต่ถ้าถึงว่ามันจะเหลวก็ไม่เป็นไรนะคะเฮาก็จะใส่วิธีที่ใช้แช่ช่องฟิตไว้นานขึ้นนะคะปกติแล้วปั่นทุกรอบแล้วก็ก่อนที่จะนำมาปั่นลูกชิ้นน่ะก็แช่หนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเพื่อนๆปั่นเหลวเกินไปก็เป็นสองชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อลูกชิ้นของเฮา มีความเย็นตัวขึ้นแล้วก็ ข้นขึ้นนะคะอ่ะแม่เหมียวปั่นต่อเลยนะคะแล้วก็จะเติมน้ำเย็นไปเรื่อยๆนะคะ เห็นว่าค่ะว่า ลูกชิ้นเฮาเริ่มปั่นได้แล้วนะคะ สังเกตบ่ค่ะว่าพอเวลาแม่เหมียวหยดน้ำเย็นลงไปแล้วเครื่องเฮาก็สามารถปั่นแล้วก็ทำงานได้ไปเรื่อยๆแล้วก็เนื้อหมูของเฮานี่ดีเนียนไปค่ะ เดี๋ยวเฮามาเปิดเบิ่งกันค่ะปั่นรอบแรกเป็นยังไงมั่งนะคะ นี่นะคะ การปั่นรอบแรกของแม่เหมียวตรงนี้นะคะ แม่เหมียวยังบ่พอใจในความเนียนนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวจะปั่นอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ยังมีความเป็น เนื้อเนื้ออยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวแม่เหมียวจะปั่นให้เนียนเลยนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวขอปิดฝาแล้วก็ปั่นต่อก่อนค่ะ ปั่นต่อเลยนะคะ แม่เหมียวปั่นมาสักพักแล้วค่ะเฮามาเปิดเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะความเนียนนะคะความเนียนของเนื้อลูกชิ้นเพื่อนๆสามารถทำตามได้ที่ต้องการนะคะแต่นี่แม่เหมียวพอแล้วนะคะความเนียนของลูกชิ้นใช้ได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะนี่ปั่นโถแรกนะคะแม่เหมียวพอแล้วเมืองไหนค่ะ ต้องให้ได้ประมาณนี้นะคะ เวลาเข้าไปปั้นจะปะจะปั้นได้เร็ว แล้วก็ลูกชิ้นจะเด้งดี แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจด้วยจ้าว่าเฮ็ดจังไหนจะได้แบบนี้ ถ้ามันเหลวกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่เราใช้วิธีที่แช่ตู้เย็นนานขึ้นนะคะ เอาค่ะ แม่เหมียวพอใจในเนื้อลูกชิ้นและแม่เหมียวจะเอามาเทใส่โถเลยนะคะ แล้วก็จะได้ปั่นในโถต่อไปนะคะ ตักใส่โถตัวนี้พักไว้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปลงแช่ช่องฟิตนะคะ เนียนดีมากค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีโถปั่นเล็กก็ปรับได้ตามขนาดนะคะ ลดปริมาณเนื้อลงเอาแล้วก็ลดเครื่องปรุงลงลงนะคะโถแรกเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะพา มาปั่นต่อจ้ะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวปั่นให้เบิ่งอีกหนึ่งรอบ แม่เหมียวใช้รอบละ หมูหนึ่งแพ็คนะคะ หมูหนึ่งแพ็คตัวนี้สี่ร้อยกรัม แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะปั่นรอบละหกร้อยกรัมนะคะถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นเล็กให้ปรับ ปริมาณหมูลงละนี่ค่ะ จากถุงก้อนที่แม่เหมียวเหลือไว้นะคะ อยู่ต่างประเทศนี่จะมีแต่หมูบดที่ทำเป็นแพ็คๆแบบนี้ไว้นะคะ ถ้าเป็นที่ไทยเราก็สามารถไปซื้อที่ร้านหมูสดได้เลยเนาะเราจะเอาเท่าใดเท่าใดเท่ากับบอกเพิ่นจ้ะ เหมือนเดิมนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ตามชอบเลยพริกไทยป่นแม่เหมียวใส่โถละช้อนชานะคะ ผงฟูนะคะ ผงฟูที่ใช้ทำขนมแม่เหมียวใช้โถละหนึ่งช้อนชานะคะ แป้งมันแม่เหมียวใช้โถละ สองช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเยอะลดปริมาณลงได้นะคะ รสดีหรือผงปรุงรสแม่เหมียวใช้โถละหนึ่งช้อนชานะคะ ชูรสนี่ก็หนึ่งช้อนชาหรือจะน้อยลงนิดนึงก็ได้ หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะคะเกลือแม่เหมียวใส่ครึ่งช้อนชา น้ำตาลนะคะแม่เหมียวใส่หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวแม่เหมียวใส่โถละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติ น้ำแข็งหรือน้ำเย็นนะคะทยอยใส่นะคะ ถ้าเนื้อเราเอ่อไม่เหลวเกินไปเราก็เติมไปเรื่อยๆได้ค่ะปรุงเครื่องเสร็จแล้วปิดฝาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะ ปั่นรอบแรกแล้วนะคะ มาเปิดเบิ่งกันค่ะว่าเฮาได้เนื้อของลูกชิ้นเนียนบ่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เนื้อลูกชิ้นที่เราปั่นก็ยังไม่เนียนนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะตะล่อมลงนะคะ แล้วก็เราจะปั่นต่ออีกสักพักนะคะ ปัดปัดลง แม่เหมียวจะปั่นต่ออีกสักพักนะคะ แม่เหมียวพอแล้วค่ะ มาเปิดเบิ่งกันเลยค่ะ การปั่นลูกชิ้นรอบที่สองเป็นจังไดจ้า นี่ค่ะ เนียนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆถ้าอยากได้เนียนกว่านี้นะคะ สามารถปั่นได้อีกนะคะ แต่แม่เหมียวพอแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านแม่เหมียวมีแต่ผู้ใหญ่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เนื้อให้ หยาบนิดๆแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ นี่เหมือนเดิมเลย แม่เหมียวก็จะตักมาใส่โถแบบนี้ให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะปั้นเนื้อหมูทั้งหมดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวปั้นเสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวขอทำต่อให้เสร็จก่อนค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวปั้นเนื้อลูกชิ้นเสร็จสับทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำลงโถแล้วค่ะ แล้วหน้าโถนี่แม่เหมียวก็ใส่ไม้พายนะคะ แตะกับน้ำนะคะ แล้วก็มาลูบๆนะคะ ลูบๆให้หน้าเนื้อลูกชิ้นเฮาเสมอนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะใช้ตัวนี้นะคะพลาสติกซีลอาหารนะคะ ซีลไว้นะคะ ซีลไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวจะทำทั้งสองเลยนะคะ ทั้งสองโถเลย ต้องซีลแบบนี้นะคะ ก่อนที่ จะนำไปลงช่องฟิตหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพื้นที่น้อยก็ใส่เป็นถุงพลาสติกได้นะคะ ตอนนี้แม่เหมียวซีลเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แม่เหมียวจะพานำลงแช่ช่องฟิตเลยจ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาลงตรงนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะปิดฝาตู้เย็นนะคะช่องฟิตตัวนี้ไว้ ทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมงเป็นขั้นต่ำนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนปั่นเนื้อลูกชิ้นให้มีความเหลวเกินไปทิ้งไว้สักสองชั่วโมงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวปิดฝาก่อนนะคะ ระหว่างที่แม่เหมียวเอาเนื้อลูกชิ้นลงไปแช่ช่องฟิตแล้วนะคะ รออีกหนึ่งชั่วโมงนะคะเฮากะจังกลับมาเข้าสู่ขั้นตอนการปั้นลูกชิ้นนะคะ แล้วตัวนั้นแม่เหมียวจะให้เทคนิคว่าทำยังไงให้ลูกชิ้นเราเด้งดีนะคะคลิปนี้ก็มีความยาวเกินไปแม่เหมียวขอจบคลิปขั้นตอนแรกไว้เพียงเท่านี้นะคะกะฝากส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ